โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในช่อง Mikke หกห้าหนึ่งห้าแล้วก็เราได้ตากล้องทั้งหมดสองคน ซึ่งใช้กล้องทั้งหมดสองตัว ตัวหนึ่งของผมเองและตัวหนึ่งตัวนี้ตอนนี้ของนิว ก็ อ่าตากล้องคนแรกนะครับมาจาก เอ็น ที Story แล้วก็คนที่สองมาจาก Demon Black ไปกันเถอะ ซึ่งต้องบอกไปก่อนเลยนะว่า ผมก็จะไม่ได้เหมือนกันว่าวันนี้เราไม่ได้งานอะไรกัน แต่ว่าก็มีงานอะอืม อยู่ที่หอประชุมสองเหมือนเดิมกับคลิปก่อนนู่น ดีใจดีใจก็นะครับผมซึ่ง งานนี้ ผมจะได้เดี่ยวด้วย แล้วก็ผมจะไม่ได้ติด GoPro ไว้ตรงอกแบบนี้อีกแล้ว คือผมจะไปวาง หาที่วาง โอเคโคตร ดี ไอ วาย เลยนี่ เราไปหอสองกันเลย ไป เอาจะเรียงไง
อ่ะอันนี้จุดที่เราจะซ่อนกล้องนะอยู่ตรงนี้
อาจจะตั้งตรงนี้
อืม
อาจจะนะอาจจะ ต้องดูด้วย
สวัสดีครับ
มันมันเปิดซิกแพคมันเปิดซิกแพค
ได้ไหมผู้ใดเปิดซิกแพค
มันโอ้มันเอามันมันปิดแล้วมันปิดแล้ว
ผู้ใดผู้ใด มึงดูมึงดู ดีเจบ่ครับ
ดูสิดูสิซิกแพค
ยานี่
เอ๊ะซิกแพคว่ะเออ
แอคหน่อยครับแอคหน่อย
พอดีครับพอดีไม่ได้เป็นของพี่แอค
สวัสดีครับผม ยูทูบเบอร์ ช่องใดบ่หัวเขาว่ารับให้เป็น
นั่นละ ฉันยังรักชีวิตฉันอยู่วิดีโอ
ไม่หยังมึงถ่ายหยังถ่ายหยังวะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กับวงโปงลางแก่นค่ะ แก่นนคร
เดี๋ยวนะคนเปิดคนน้องเปิดคลิปเรียบร้อยนะ
วิทยาลัยอะไรอ
เออน้องเปิดคลิปเรียบร้อยนะหรือพี่จะอันนั้นต่อก็แล้วแต่พี่เลย
เรานะคะก็จะมาดูนี่ เอาแผนกล้องสี่มือกล้องแหม ตอนนี้นะคะ นักดนตรีเราก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
เนาะ
คนนี้ก็จะเป็นหัวหน้าวง ก็จะมีผ้าหลายนิดนึงนะคะ
หน้าที่ดี
อันนี้ก็จะเป็นหัวนมอันนี้ก็จะเป็นขี้แมงวัน
ตายห่าหน่อยก็ดี ลาลาออกเลยครับลาออกเลยครับ
มึงไปใส่กูอยู่พี่ ไปทางพุน เว้ย
โอเคคอนโดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่ เรากำลังเตรียมตัวต่างๆ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำก็เลย เอ่อหัวหน้าทีมก็เลยเสนอว่าถ่ายบรรยากาศ ไปไปดูบรรยากาศรอบๆกัน ตรงต้นไม้ต้นนี้ก็บอกไว้เลยว่า ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะแต่ เฮ้ มีอ่าครูเคยเอาของมาไหว้เพราะว่าถูกหวย อ๋อ ไปต่อ
ว่าจะอาถรรพ์
แล้วตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบต้นไอ้ใบไม้เยอะ ไม่นิด เยอะมากเลย ไม่ได้มาทำความสะอาดตั้งแต่ออกค่ายไป มียำยำช้างน้อยด้วย ก็ค่อนข้างที่จะมืดนะ แต่ก็ผมโคตรชอบ feel นี้เลยว่ะแบบ อ่าอยู่ในที่ที่แบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะห่างไกลความเจริญนิดๆแต่ก็ไม่ไกลจนเกินไป แล้วก็แสงประมาณนี้ของชอบเลย แล้วก็ตอนช่วงเช้าที่นี่ก็สวยมาก เราไปดูบรรยากาศข้างในห้องที่เขาอยู่กันดีกว่า โอเค ก็ไปดูบรรยากาศข้างในกันไป ตอนนี้เขาก็ซ้อมกันอยู่เนาะเออเราจะไม่ยุ่งแล้วกัน โอเคนะครับ ซึ่งบรรยากาศข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ก็
ใช่ครับ
โอเค ลบไม่นิด นาฬิกาใครไม่รู้นะ
ขโมยเลย
ขโมย
ขโมยนาฬิกา
ฮะ
โจรขโมยนาฬิกา
ขโมยกุญแจครับไม่ได้ขโมยนาฬิกาครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
ฮะ ใจเย็นดิ
โอเค นี่ก็พี่หญิงจะเรียกว่าเซเลบได้ไหมตัวสุดในวง มีคนเดียว ไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยว โอเค ซึ่ง นี่มาม่าไหมวะ ไม่มีแหละ
มีก็ดีนะหิว
เออ นี่เป็นที่ที่เราใช้ต้มมาม่า มาสิทำหลายๆอย่างเลยมาดูนี่มาดูนี่มาดู นี่คือ texture ของมัน texture ดีมากเลย อ่ะจะบอกว่าห้องนี้ไปเซ้งต่อมาอีกทีหนึ่งจากพวกอ่าชมรมคหกรรมมั้งถ้าจะไม่ผิด ดูเสียเล่นดูเสียเล่น
ตำส้มตำนะฮะ มากินกันเถอะมากินกันอร่อย ก็เฮียละ
โอเคคนดู ตอนนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าจะได้เริ่มตอนไหน ถ้าเกิดมีเวลาอีกสักประมาณ สามสิบ นาทีผมอาจจะไปซื้อกาแฟก่อนสักป๋องหนึ่ง
ไอเน็กถ่ายเขาอีกรูปได้ปะ
ยึดคู่กันไม่ได้เลย
ครู่เป็นการเดี่ยวแคนนะครับทีนี้เป็นการเดี่ยวโหวตนะครับ โหวตครับโหวต
จะกัดกล้อง
มาพร้อมกัน พร้อมกัน อยู่ด้วยกันเลย
ฝากถ่ายรูปเพิ่มหน่อยได้ไหม ฝากถ่ายรูปเพิ่มให้หน่อยโอเค
ช่างแม่งผู้หญิงเขาอยู่ได้ถึงห้าที อยู่ได้ห้าที
อีกห้าที
เออ พร้อมกันไหมล่ะ
เออ
บอกตังค์วะ
อะไรกัน
ผู้ผม
ท่านไหนที่ยังมีแรงอยู่เนาะลุกขึ้นมาฟ้อนกันนิดนึงนะ ผ่อนคลายผ่อนคลาย ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับท่านผู้บริหารนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพที่เราฝันมานานนะครับ ที่จะได้ถ่ายภาพร่วมกันกับผู้บริหารนะครับ
โอเค มาดูตอนนี้ก็เก็บของ เตรียมฉันเย็น
เปียก อือหือ ไปตั้งแม่งลุยเลย เอื้อ
GoPro
ภารกิจพิชิต GoPro นะวันนี้
เออภารกิจพิชิต GoPro mission สุดท้าย last mission get a GoPro back
โอเค ตอนนี้เคลียร์แล้วเนี่ย ไปแล้วฮะ ตอนนี้มิกพิชิตไปเอา GoPro แล้วก็มิกฝากถุงเท้าไว้กับผม อันนี้คือเสียทิวกับเอ่อ พี เอ็น Gaming กลับแล้วนะครับ ผมก็รับหน้าที่ถ่ายคนเดียว ตึงๆ มาแล้ว อ่ะ
Mission complete
ไป วันนี้จบแบบสวยงาม
สวยงามครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ออกกูก็น่าจะเอาไม่ได้อะ GoPro อะ
เออ
โอเค ปิดคลิปไงดี
ก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ปิดอย่างนี้แม่งเลยแล้วกัน
โอเคคนดู ก็ถ้าเกิดใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ยังไม่จบ มีพูดต่อ คืออ่าตอนเล่นอาจจะเห็นผมคึกๆหน่อย
ขอไฟหน่อย
ก่อนก่อนเล่นผมเพิ่งกินกาแฟ จัดเอสเปรสโซ่ไปป๋องหนึ่งคึกเลย โอเค แล้วนี่ก็ GoPro เพิ่งกดหยุดอัดไป ไม่รู้แบตเหลือเท่าไหร่
น่าจะใกล้หมดแล้วแหละ
คิดว่า แต่มันยังอัดอยู่นะตอนแรก
อ่ะ โอเค ถือไว้เลย อ่ะ
ตอนแรกมันยังอัดอยู่นะ
อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูห่วงกล้องก่อนก่อนก่อนห่วงมึงอะเพื่อน โอเค ก็คลิปนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ คืองานนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่ก็ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่งซดกาแฟไปป๋องหนึ่งก่อนเริ่มงานนะว่าแจม แต่ว่าแจม งานอื่นผมควรจะทำแบบนี้นะ เพราะว่าแบบมันค่อนข้างที่จะแบบทำให้มันมี energy เลยในระดับหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่หรอกกินกาแฟแรงด้วย <laughs> ก็ขอขอการปิดตรงนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใหม่นะครับ แล้วเหมือนกับว่าเหมือนเขาจะบอกว่าอาจจะมีงานในปีหน้า
แบบนี้อีก
ไม่รู้ไม่มีใครรู้
แบบนี้อีกเหรอ
อะ
แบบนี้อีกเหรอ ในปีหน้า
อาจจะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่เหมือนได้ยินประมาณนั้น
<laughs>
ไม่รู้ดิ โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ goodbye ครับ ตอนนี้เดี๋ยวกี่โมงแล้ววะกี่ทุ่มละ
ทุ่มหนึ่งแล้วมั้ง
หนึ่งทุ่มสิบเจ็ดนาที good night ครับ
อ่า
yeah.